สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันต่อนะครับเป็นคลิปที่3นะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อแฟชั่นนะครับเป็นล้อขอบ 15นะครับเป็นล้อแฟชั่นที่ผม turn มาเองเมื่อวานนะครับกับลูกค้าที่ใส่รถ Toyota Vios ปีประมาณ 2008 มาเปลี่ยนเป็นล้อเดิม นะครับไปใส่แล้วก็ถอดล้อตัวนี้ออกนะครับล้อตัวนี้นะครับผมมาส่งต่อให้ในราคาไม่แพงสำหรับพี่ๆที่อยากเปลี่ยนลายบ้างนะครับอยากเปลี่ยนแนวบ้างนะครับแต่ไม่อยากไปเบิกใหม่นะครับไม่อยากใช้งบเยอะนะครับมาเอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้ล้อตัวนี้หน้าตาลวดลายของเขาจะคล้ายๆกับลาย TE 37นะครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่ของ TE โดยตรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับล้อตัวนี้บอกอะไรเราบ้างนะครับล้อตัวนี้นะครับหลักๆเลยก็คือที่ผมไปดูคือมันเป็นล้อขอบ15นะครับกว้าง7นะครับออฟเซ็ตตัวนี้นะครับ ออฟเซ็ตตัวนี้นะครับมองไม่ชัดแต่ผมดูให้ก็ประมาณ30นะครับ30นะล้อตัวนี้เป็นล้อเทียบนะครับไม่ใช่ล้อแท้นะครับเป็นล้องานทั่วไป นะครับเบิร์ใหม่ก็ไม่แพง นะครับหลักพันแต่ขออภัยนะครับเบอร์ใหม่ไม่แพงก็หลักพัน นะครับแต่ว่าถ้ามาซื้อของมือสองนะครับเอาแบบราคา save งบหน่อยก็ถือว่าลดลงไปได้หลายพันก็เยอะนะสำหรับลูกค้านะครับที่ไม่อยากไปจ่ายราคาสูงนะครับก็ประหยัดงบลงไปได้เยอะเลยนะครับเอาเงินส่วนต่างตรงนี้ไปทำอย่างอื่นต่อได้ นะครับล้อตัวนี้ผมขายให้ทั้งพร้อมยางและล้อเปล่านะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยสนใจแบบไหนทักมาได้ นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ